เอาปลาแดกใส่มันอันขวดตัว
ออนั่นล่ะ เดี๋ยวเอาเอาล้างล้างขวดปลาแดกใส่ปลาแดกหมดพร้อมสิเค็มโพด
พอพอพอ ขอยาวขอยาว
อืม จะใส่หมดเด้อ เออเออโอ้ยมันสิมันสิอันอันสะสู่สะสาย <laughs> ปลาแดกปลาแดกสะสู่สะสาย อืมเอาเทลงไป เด็กน้อยกินพี่น้องตำบักหุ่งใส่กุ้งใส่กุ้งอยู่ใส่เอากุ้งมา
กุ้ง
บักหุ่งใส่แครอทอันนั้นหัวกุ้งเอาไว้จะทอด
นี่กุ้ง
อันนี้กุ้ง เด็กน้อย
เมียว
เด็กน้อยยืนยาเลย หมูย้ายมือนี่หมูย้าย ย้ายนางตะกินตำกุ้งสด อ้าว
ไปไปแล้ว
เอาวางลง
มันแซ่บเด้อแซ่บแซ่บ
เอาบัดนี้ อัน ยั่วเครื่องมันเอาบักฮุ้งใส่บัดนี้บักฮุ้งใส่
บัก
ปรุงเครื่องแล้วแล้วอ่าบักฮุ้งใส่
เอาเทลงเทลงเลย
เอาเอาทาทาในน้องปาม
ฮะ
นะฮะได้ไหม
นะคะ
เออใส่ อย่าออกไป ใจมันเฮีย อืม
ป้า
จัดให้ไอ้อย่าให้มันหกเก็บใส่แน่น่ะนะเสียดายมัน เออ
โอ้ยพี่น้องเห็ดเฮีย
เออพี่น้อง
โอ้ย มึงน่ะเนาะ
ไอ้ปามเม็ดเฮีย เอาตำแบบยั่วๆดูน้องปามตำแบบยั่วๆแบบกระเทยตำเด้อ
มึงตำเป็นบ่ปะ
เออเว้าพร้อม อวยมาเว้าพร้อมไหม มันได้เป็น
เฮาก็ยั่ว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 ตำไปเรื่อยๆตำให้มันเข้ากัน
เออตำแล้วก็ซีม อืม เข้ากันแล้วค่อยเอากุ้งใส่
มึงตำเป็นบ่
เออเดี๋ยวค่อยถ้าซีม อันนี้บ่เฮ็ดเผ็ดเด็กน้อยเด็กน้อยสิกินน้ำ
นี่หันหน่อยค่ะ
<laughs> อ่า เด็กน้อยกินนมก็จะกินส้มตำหอมบ่หอมบ่
หอม ก็หอมอยู่เด้หอมกินปลาร้า
หอม มันจะแซ่บมันเข้ากันไปนั่นน่ะซิมซะก่อน ตำเอาหยังใส่
จัง
<laughs> อาจังติเดี๋ยวตำให้มันยั่วขึ้นก่อนนี่ก่อน
ได้ลองสิ
ยั่วจากก้นโคกพุ่นน่ะขึ้นมา
ตำตำ มึง
เออให้เขาเฮ็ดคนเดียวก็ได้อ่า
จับมึง มึงเฮ็ดเป็นบ่นี่
เออบอกมันมากินน้ำ เอายั่วเอาจากก้นโคกข้างล่างขึ้นมา
มาถึงมาแล้ว
เออ ยั่วจากก้นโคกขึ้นมา เออจั่วจั่วจะเร็วเฮ็ดอันแบบอันนั่นนี่ไหม <laughs> ใส่เอวพ่อนี่ไหม เออ <laughs> เอาไปลง YouTube เนี่ยกดเข้าไปเบิ่งจากของเด้อ <laughs>
แต่บ่ให้กินข้าวนำเด้ข้าวสิบ่ได้กินแลง
โอ้ยกินรสบ่อึด ไม่ตอนนี้ก็ยังได้เลย
เป็นไงอ่ะ
จะสิกินจักพออันจักหวด สิมาให้ อ่า
โอ้น่าอร่อย
น่าอร่อย เดี๋ยวซิมก่อน
อุ้ยเห็นตีนมา
อืมเอาน้ำปลาแดกใส่อยู่น้ำปลาแดกทั้งหมด เอาน้ำปลาเทใส่น้ำปลาแดก นะเทใส่ขวดอืม เพราะว่า มันบ่นัวปลาแดก เออนั่นล่ะ
เอาปลาแดกใส่มันอันขวดตัว
เดี๋ยวเอาเอาล้างล้างขวดปลาแดกใส่ปลาแดกหมดพร้อมสิเค็มโพด
พอพอพอ ขอยาวขอยาว
อืม จะใส่หมดเด้อ เออเออโอ้ยมันสิมันสิอันอันสะสู่สะสาย <laughs> ปลาแดกปลาแดกสะสู่สะสาย อืมเอาเทลงไป
โอ้โหไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
เชฟ เชฟปาล์มนะเนี่ยเชฟปาล์มอย่าเพิ่งใส่หมดนะเดี๋ยวมันจะเค็ม
พอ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 
อืม เดี๋ยวบัดเนี่ย ใส่กุ้งบัดเนี่ยใส่กุ้ง
ฮะใส่กุ้งหรือเปล่า
ใส่กุ้ง
ไหนขอใส่น้ำมึงล้างมือไป
เดี๋ยวบ่ต้องใส่หมดบ่ต้องใส่หมด
มึงล้างมือไปอ่ะ
อืม
พอแล้วพอแล้ว
อ้าวยั่วบัดเนี่ย
เฮ้ยอย่า
จะยั่วอันให้มันตำเออคนคน
ควรค้นค้น เอา
โอเค
เออเอาสากมานี่มึงบ่เคยเห็ดติ
เอาสากมาเอามา เอาเฮ็ดดู
ฮึ
เอามาตักบัดเนี่ยเอาเอามาหมองกว้างๆ เอามาหมองกว้างๆดูบัดเนี่ย
มานี่
เอายกครกมาโอ้ตายตายตาย
มองกันกลัว
เออ เอาตักเทเทบึ้มก่อนเลย
มาเดี๋ยวกูยกเองมึงเทเลย
เออ เอาขวดลง คุณนะพี่น้อง
ต้องเอากุ้งร้อยนะฮะ
โอ้ย เดี๋ยวกุ้งโรยหน้าจงไว้แต่โรยหน้าน้ำ อันนี้เชฟปามนะพี่น้องเชฟปาม
เชฟปาม
สุดยอด โอ้ยตำบักหุ่งใหญ่เอาไว้นั่นก่อน บ่ต้องซีมนะขวดโคกขวดโคก โอ้ยพี่น้อง โอ้ยไปยืนฟังเดียวกันดู
บอกว่าอยาก
นำเสนอโดยเชฟปาม จิตจัด ย้ายถ้ากิน ไปเดี๋ยวเออเอาถือโชว์เอานำเสนอสิ นำเสนอสิอร่อยแซ่บยังก็ว่าไปเห็นตัวเนาะ <laughs> นี่ว่าละอ่ะ
กูมาบอกบอกว่าเป็น
บอกว่าเป็น <laughs> เอาแบ่งไปยายกิน
บอกอหย่าง
แบ่งให้ยายกินก่อน
กุ้งว่าได้หลาย
เออเอาทัพพีตัก แบ่งไปให้ยาย
ยัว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 
ยัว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 
น้ำกูเสียตา
แบ่งให้ยายเราก็
เอานั่ง
อีนี่
ไปวางเตียง
เออ
ต้องกินโลด
ป้านกินเลย
กันหลายๆคน
อืมยำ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 ยายสนังก็อิ่มแล้ว
น่ากินไหม
ไป
น่ากินตรง
เอาเอาเอาครกวางไว้นั่นแหละอืม
ไปวางไว้เตียงไปลูกไป
เอาข้าวไปให้ยาย
เอานี้อยู่
เดี๋ยวเอาปูเข้าไปเอาของเขาเอาถือคนละอย่างละแนววันนี้ถือคนละอย่างละแนว
มามาแสบเด้อ
มาแซ่บเด้อจ้าปะมา
จ้า เปิดบ้าข้าว
อ่ามาเปิดเบ้าเท้าจีนเขาอ่ะเอาไปนั่งไปนั่ง ยายปล่อยยายกินเลยบัดนี้ เอามือนั่นไว้จังใดก็มือนั่น
น้องหาไอขอก่อน
วางมันนี่เลย
อืม ปุ่นน่ะ
ได้ก็สิ
เฮียหมด อ้าวบัดนี้ขึ้นนั่งขึ้นนั่งขึ้นนั่งบ่มีผักกินข้าวบ่มีผัก ลงมือแม่ลงมือ
แม่นบาดนี่
เออแม่งขึ้นไปเลยบัดนี้จีนน้องป้ากินได้บ่ไปจริง
ผัก
เอาเข้าเอาเข้า
มาเด้อเด้อ
อืม
ขอได้ดูก่อน
นะ ขอถ่ายรูปเอาจินไปจริง
บอกว่าเผ็ดจังเรา
นี่แม่ป้าม ผู้ใดไหนคนหนึ่งนะซื้ออย่างนะ นะชมพู่ชมพู่ขึ้นไปนั่ง
น้องฟ้าเดี๋ยวมาอีกเร็ว
เอาขึ้นไปขึ้นไป
เดี๋ยวมาเปียกน้องฟ้ามันเยอะ
นั่งห้อมวงกันเลย โอ้ไม่ได้ตั้งกล้อง เอาจกเข้าจกเข้า
เอาเราส่งนี่
ใส่มือเลย ใส่มือไผ่มือมันเลย
ไอ้
ซ่อมส่วนตัว ซ่อมส่วนตัว
วันนี้ถึงไม่ถึงไหล
กินยังเรากินบ่เปลี่ยน ยานบ่ได้กิน
บอกว่าเผ็ด
ตำกุ้งสด คำใหญ่ๆเลยกินให้หมดด้วยเนี่ยนี่ลายถาดบางใหญ่เนี่ยกินให้หมดไม่ต้องใส่ซ่อมเลยใส่มือเลย
ข้าว
ข้าวแก้ว ข้าวมันบ่ เอาข้าวอืม เอาข้าวเอาไหม
เขาไม่เลย
กินให้หมดเขาเย็นนะ เขาเย็นเต็มกล้องนะ แล้วด้วยนะ มันปลาแดกบุพอเนาะปาม
ดูสิ ใส่กระเทียม
หืม หืม
เป็นกุ้ง
ปูน้ำ ปูก็มี จำดองปูน้ำ ดองปู ดองปูคือเก้าพี่น้อง
ขอยังก็ติดมือ
ข้างล่าง
อืม จับ เขาเย็นจิ้มนู้นสักสาวเนี่ย ไปกินอะไรกันบ้าง เออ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 จำหนาจำหนา อือกรอบกรอบ
เขาบ้า
โอเค ปิดคลิป
เขา เขาบ้าตัว
กุ้ง
ตัวมุโค
ทอดหัวกุ้งพี่น้องทอดหัวกุ้ง
เด้อ
โอ๊ย
มันได้สองแล้ว
เปิดคลิปอร่อยมาก
อ่า
มา
อร่อยมาก
เลือกกิน
อร่อยมาก
มึง
อร่อยไหมนางนางนางอย่างนะ
น้องปาล์ม
นางปาม
อร่อยมากมากเลยค่ะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ ไอ้นางจริงว่านางไอ้
ป้า
ฟ้านางฟ้าอ่ะน้องฟ้าอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยแบบไหน
เอาให้กูคนละครึ่งให้พวก
ยกนิ้ว
กุ้งนั่นของไป ของอ้ายอะ
เยี่ยม
โอ้ยไปก่อน
อร่อย เขาเริ่มเผ็ดมาจากบงว่ะ
บัส อร่อยไหม
เออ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 ตายตายตาย
อร่อย
เอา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 
เวลานี้ก็
กุ้งหมดแล้วพี่น้อง กุ้งหมดแล้วเขาก็หมดกล้องพี่น้องเขาก็
กุ้งเบิด
นาย
หมดกล้องหนึ่ง
มึง
อีปู
นายกินเถอะ
อืม
เดี๋ยวเรามีคนใหญ่
รู้แล้วอะค่ะ
ยายก็อิ่มแล้ว เอาทุกคน บ๊ายบาย
บอกลาบ๊ายบา
กดกระดิ่งจริงๆด้วยนะคะ
ย
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
กดกระดิ่งจริงๆเลยนะคะ พูดดังๆ
กดกระดิ่ง กิ้งกิ้ง
<laughs>
เอิ้นฉัน